สวัสดีครับทุกท่าน องค์นี้นะฮะที่นำเสนอให้ชมนะฮะก็เป็นพระสมเด็จสร้างในวาระพิเศษแน่นอน นะฮะวรรณะสีเขียว ที่บ่งบอกว่าเป็นการสร้างในวาระพิเศษก็เพราะดู เศษทอง นะที่ โรยไว้เต็มไปหมดนะฮะ เป็นวาระพิเศษเท่านั้นที่จะมีสร้างกันแบบนี้ นะฮะ รูปทรงก็เป็นพระในยุคปลายนะพระสมเด็จเกศทะลุซุ้ม นะฮะมีเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นวัฒนาชัดเจนนะฮะ ดูรูปทรงด้านหน้าก็งดงามนะงดงามเห็นมวลสาร นะเม็ดแดงๆตรงนี้ก็เห็นแล้วนะฮะเม็ดแดงๆนะฮะแล้วก็มีเศษทอง ตะไบทองเศษ สีทองเต็มไปหมดนะ เป็นลักษณะของชิ้นใหญ่นะฮะ ก็แสดงว่าเป็นการจงใจ ที่จะจัดสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เม็ดนี้ก็เป็นมวลสารนะขาวๆนะฮะเป็นมวลสาร นะครับนี่ก็ดำๆนะฮะ ก็รูปทรงงดงามพุทธศิลป์ชัดเจนนะฮะ พระสมเด็จสีเขียวโบราณบอกว่าเป็นเรียกกันว่าเป็นพระหมอ นะครับ สาเหตุที่เรียกว่าเป็นเพราะพระหมอก็เพราะว่า ชาวบ้านใช้พระสมเด็จสีเขียวเนี่ย มาทำเป็นน้ำมนต์นะฮะแช่น้ำมนต์ นะฮะรักษาโรคนะฮะโดยเฉพาะโรคห่า นะ ก็มีประวัติศาสตร์จารึกชัดเจนนะแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้หรือเปล่า นะฮะแต่ว่าเป็นวรรณะสีเขียวแน่นอนนะครับ มาดู ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังนะฮะเขาเป็นลักษณะมีสีเขียวแล้วมีอะไรเคลือบไว้ครึ่งหนึ่งนะฮะ เหมือนกับ ชุบน้ำยา หรืออะไรสักอย่างนะ แต่ชุบไม่เต็มนะฮะ จึงเป็นลักษณะแบบนี้ข้างหลังก็เห็นมวลสารนะฮะมวลสารเป็นเม็ดๆเนี่ยเป็นเม็ดสีขาวเนี่ย ก็คือเป็นมวลสารที่แยกมาจาก เป็นเนื้อที่ไม่สมานกับเนื้อส่วนใหญ่ขององค์พระก็คือเป็นมวลสาร อีกก็เรียกอะไรอีกวาระหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่เป็นวาระเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเม็ดสีเขียวๆนะฮะสีเขียวๆสีฟ้าๆเลยก็ต้องมาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ของอะไรสูง แล้วก็เศษทองนี่ก็เห็นทั่วไปเต็มไปหมดนะครับ ขอบ ก็มีปลีๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าพระเก่าถึงยุค นะครับ ขอบนี่สำคัญนะฮะบางทีเราต้องดูข้างหลังก่อนนะฮะแล้วค่อยมาดูข้างหน้านะฮะถ้าข้างหลังขอบมีปลีๆอย่างนี้นะฮะ หรือเป็นหลังสังขยาหลังอะไรที่มันดูแล้วมันธรรมชาติสร้างสรรค์เนี่ย นะฮะก็ค่อยมาพิจารณาข้างหน้ากันนะฮะ พยายามฝึกให้เคยชินนะฮะดูหลังก่อนแล้วค่อยหยิบดูหน้านะฮะ สาเหตุที่แนะนำอย่างนี้เพราะว่าถ้าสายเล่นเนื้อหามวลสารเนี่ย นะฮะเขาจะดูความเก่าก่อนดูข้างหลังก่อนว่าเป็นยังไงมีปริไหมมียังไงมีปูไต่มีหลังกระดานไหมอะไรเงี้ยนะฮะแล้วค่อยไปดูข้างหน้านะว่า คือข้างหน้านี่จะเป็นพิมพ์ทรงอะไรก็ช่างมันนะเพราะว่า สายอนุรักษ์ทุกคนก็ทราบว่าพระสมเด็จนี่มีเยอะพิมพ์มากนะขอให้เป็นพระที่เก่า มีเนื้อหามวลสารครบครัน ก็ ควรจะที่นำมาเก็บสะสมได้แล้วนะฮะ ถ้าไปยึดติดเล่นพิมพ์ทรงตามที่เขากำหนดเนี่ยโอกาสที่จะได้พระแท้ๆนี่ยากนะฮะ แล้วก็โอกาสที่จะเจอของปลอมก็เยอะนะฮะ พระอะไรที่มันแปลกๆเซียนไม่เล่นเซียนไม่ได้กำหนดไว้ ส่วนมากเป็นพระแท้ทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้ด้านข้างนะฮะก็ชัดเจนว่า เป็นพระที่เก่าถึงยุค นะฮะ ดูการตัดชัดเจน มีรอยสไลด์รอยกลิ้งของมวลสารนะฮะมีมวลสารเห็นตามขอบนะฮะสังเกตว่าพระ ตามขอบพระเนี่ยจะมีมวลสารเม็ดโต ติดอยู่ นะฮะ ก็ส่วนมากจะเจอแถวนั้นนะฮะพวกกิจพวกกรวดเทาหินเทาอะไรพวกนี้นะฮะ จะเจอนะฮะ ด้านข้างก็เห็น รูปทรงพุทธศิลป์งดงามนะฮะ หน้าพระโอฬาก็ผายผึ่งนะฮะมีพระกันเห็นลางๆนะฮะฐานล่างก็มีรอยบุ๋มเข้าไปบ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย นะครับพระเกศก็อ่อนช้อยงดงามทะลุไปในบนทะลุซุ้มออกไปนะครับ ก็ถือเป็น งดงามมากครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็ชัดเจนนะ เห็นขอบอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจนะฮะ มีมวลสารมีอะไรมีปูนงอกซ่อมตามร่องตามรอยนะฮะก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะฮะ อะไรที่มันตัดขอบเรียบเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะฮะ นอกจากเป็นพระยุคปลายที่มีขอบสำเร็จเช่นพระเนื้อโกเด ที่ฝังเหรียญอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของพระยุคปลายจะจัด ก็คือจะแม่พิมพ์จะมีกรอบสำเร็จนะฮะเพราะนั้นขอบเขาค่อนข้างจะเรียบแต่ เจอแบบนั้นเราก็ต้องดูหน้าพระนะว่าเป็นยังไง ซุ้มเซิมมีรอยม้วนเข้าไหมมีความเก่าให้เห็นไหมนะฮะมวลสารเป็นยังไงแล้วก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบ นะ ก็ ฝากไว้ เป็นความรู้นะฮะ คราวนี้มาดูด้านหน้า จากกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ก็เห็นเศษทองชัดเจนนะฮะเศษทองชัดเจน นะฮะ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะฮะ มีมวลสารเม็ดแดงนะฮะแต่ที่เรามองไม่เห็นนะฮะเม็ดแดง สีแดงๆนะฮะมวลสาร พระเกศนะพระเกศ อ่อนช้อยนะอ่อนช้อยเลยขึ้นไปขอบ ตรงขอบก็ มีทองฝังไว้นะฮะเป็นทั้งแผ่นเป็นทั้งเป็นเส้นนะฮะ มีมวลสารแดงๆมีสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ มวลสารแดงๆนะฮะ อันนี้เป็นแผ่นอะไรไม่ทราบนะฮะ ก็มี สีค่อนข้างจะค้ำๆนะน่าจะเป็นเศษแผ่นโลหะอะไรสักอย่างนะฮะก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะแต่ขอให้มีนะฮะพระสมเด็จนะขอให้มีนะฮะ อะไรก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นมงคลนะ แต่ว่าเราได้สะสมถูกทางแล้วนะฮะพระที่มีมวลสาร นะครับ ครบไม่ครบตามตำราก็ขอให้มีไว้ก่อนนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะครบตามตำราบอกนะฮะเพราะ ตามตำรานี่เขียนไว้เยอะแยะมากมายเรื่องมวลสารพระสมเด็จนะฮะเฉพาะเกสร108ว่าน108นี่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะฮะแต่ขอให้มีนะฮะขอให้มี ถ้าไม่มีก็ถือว่าไม่น่าจะเก็บสะสม นะ อันนี้เป็นหัวเข่านะอันนี้เป็นน่าจะเป็น ไม่ปูนงอกก็เป็นชิ้นส่วนของมวลสาร นะฮะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงิน ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกัน นะพื้นผนังนะ พื้นผนัง ก็เต็มไปด้วย เส้นทองแผ่นทองเศษทองนะฮะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเพราะมีทั้งเป็นเส้นเป็นแผ่นเป็นเม็ด นะฮะ อย่างมีลักษณะเป็นม้วนๆก็มีนะฮะมันม้วน ตะไบเรียกตะไบทองเศษทองอะไรก็พอจะเรียกได้นะฮะ มีเม็ดแดงนะฮะมีเม็ดแดงมีสีดำ สีดำก็ปรากฏให้เห็น แต่ที่เราไม่ได้พูดนะฮะ ไปมองดูแต่ทองนะครับ ก็ ถือว่าสวยงามนะ มาดูตรง ซุ้มบ้างนะเพราะว่า ส่วนบนของพระองค์พระเนี่ย นะทางวิชาการเขาว่าเป็นปูนดิบปูนสุกนะฮะปูนสุกส่วนพื้นข้างล่างต่ำๆนี่จะเป็นปูนดิบไอ้ปูนสุกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะมีผลึกแคนไซต์อะไรต่างๆนะฮะ ก็ทำให้เนื้อพระใส สวย นะฮะ อันนี้เราก็เห็นมวลสารนะฮะเห็นมวลสาร ก็ น่าจะถ่ายรูปไว้นะฮะ มวลสารมีแผ่นทองเป็นม้วนๆด้วยนะฮะ มีสีดำนะฮะ มีจุดมีเม็ดดำข้างในนะมีเม็ดแดงนะฮะ อันนี้พวกนี้เขาเรียกว่าอยู่ใต้ผิวพระนะฮะ มีแคนไซต์งอกทับนะฮะ คือถ้าเจออย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีอายุนะฮะ มวลสารเล็กๆมันต้องจมนะฮะมันต้องควรจะจม นะถ้าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยปูนไม่มีโอกาสที่จะงอกมาทับได้นะฮะ อย่างเม็ดนี้ก็มีถึงไม่จะใหญ่แต่ก็มีปูนงอกมาทับนะชุดนี้นะฮะ งดงามนะฮะชัดเจน ดูเผินๆก็ไม่น่าจะสวยงามขนาดนี้นะฮะแต่เวลามาเจอ แบบนี้ ความงามก็ถูก เผยให้เห็น นะฮะเห็น ตรงนี้เราจะเห็นสีน้ำเงินเยอะมากนะฮะ เห็นสีน้ำเงินเยอะมาก ถ้ามี แม่เหล็กกำลังสูงจริงๆนะนี่ผมสั่งมายังมาไม่ถึงนะฮะ ก็ ขนาดกำลังดูด50 กิโลนะฮะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะถ้าเกิดมี ถ้าองค์พระ มีแร่เหล็กผสมหน่อยก็ติดแล้วนะฮะ บางองค์มีนิดนึงแม่เหล็ก ขนาดแม่เหล็กฮัดนิดก็ยังไม่สามารถจะดูดติดนะฮะ เพราะนั้นนับภาษาอะไรกับแม่เหล็กที่ ตามท้องตลาดนะฮะ อันนี้เป็นปูนงอกนะปูนงอกนะ ปูนงอกมันก็จะแตกต่าง กับมวลสารที่เป็นก้อนต่างหากนะจะแตกต่างกัน นะฮะแตกต่างกัน มวลสารที่เป็นก้อนต่างหากเขา จะแยกออกมาจากองค์พระชัดเจนนะ อันนี้ตรง ฐานนะตรงฐาน ดูว่ามวลสารสีแดงฝังไว้ในเนื้อนะฮะเห็นไหมฮะ มีแผ่นทอง มีสีดำนะฮะของว่านของเยื่อว่านของสิ่งที่ถูกเผาไฟ นะฮะ ผสมปนเปกันไป อันนี้อย่างลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นอิฐกำแพงนะฮะอิฐแดง พอดูว่ามีตะปุ่มตะป่ำ สวยงามครับสวยงาม ทองนี่ก็เป็นหลายลักษณะนะฮะ หลายลักษณะ ช่วงนี้ทองแพงซะด้วยนะทองแพงซะด้วยอันนี้เป็นสีดำๆชิ้นค่อนข้างจะโตนะฮะ อาจจะโตเพราะว่าเราใช้กล้องนี้ก็ไม่ทราบอันนี้ลักษณะเป็นหินแน่นอนนะไม่หินก็เหล็กนะฮะ เพราะมีรอยตะปุ่มตะป่ำนะฮะ เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำ แผ่นทอง พระนะฮะตกผลึกแคนไซต์ มองแล้วเหมือนหยกเหมือนมรกตนะฮะงดงามนะฮะ งดงาม ไอเศษแดงๆนี่เป็นเศษอะไรที่ไม่ทราบนะฮะที่มันจะ มักจะเจอในองค์พระนะฮะ เป็นเยื่อสังเคราะห์อะไรสักอย่างนะฮะ งดงามฮะ บางองค์เราเจอทองชิ้นเดียวก็ดีใจอันนี้เจอเยอะไปหมดนะฮะก็แปลว่าตามวาระเขานะ ตามวาระเขา จุดนี้มีทั้งแดงมีทั้งสีฟ้าซ่อนอยู่ข้างในมีทั้งจุดแดง นะแผ่นแดงจุดแดงมีเศษทอง คราวนี้มาดูข้างหลังบ้างนะครับเป็นไงบ้าง ดูข้างหลังเพื่อเราจะได้มาถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปในช่วงในของการหยดน้ำยา นะฮะข้างหลังก็เช่นเดียวกันนะมวลสารก็เยอะนะฮะ มวลสารก็เยอะ เยอะมากนะฮะแผ่นทองเยอะมากนะมีมวลสารให้เห็นด้วย นะสีน้ำเงินมีนะฮะ สี น้ำเงินมีจุดดำมีสีแดงมีนะครับ ตรงนี้น่าจะมีเศษเหล็กนะฮะแต่เรายังมองไม่เห็นนะฮะ เจอเนี่ยเพราะว่าสีเขามัน เวลาเรามองกล้องนี่มันจะคล้ายทองไปหมดนะฮะ เป็นโลหะสะท้อนแสง ดูแล้วสบายใจหายห่วงนะฮะ พระกลัวผมเขาโดนเกิดอุบัติเหตุนะฮะ แล้วก็ ถูกรถอีกคันหนึ่งข้ามฟากมาชน ช่วงหลัง ไม่ใช่ที่นั่งของคนขับนะรถกระบะนะฮะโดนชนนะฮะถ้าเลื่อนมาอีกนิดเดียวก็ถูกที่นั่งคนขับ ก็ถือว่ารอดอย่างปาฏิหาริย์นะฮะ พระอันนั้นที่ใช้นะฮะเป็นพระสมเด็จบุทองคำนะฮะ พระสมเด็จบุทองคำ นะเคยเห็นไหมฮะว่าพระสมเด็จบุทองคำ นะ ด้านหลังจะมาลงกล้องให้ชมนะฮะพระสมเด็จบุทองคำ พระสมเด็จบุทองคำเนี่ยไปเช็คใน ค่าทองนะ ไปยิงค่าทองอยู่ก็เกิน 70% นะทองคำแท้นะฮะ ไม่ทราบ คนโบราณท่านทำยังไงนะฮะ มีวิธีการเอาทองคำมาเคลือบได้ยังไงนะแต่ว่าภาษาเขาเรียกกันว่าเป็นการบุทอง นะฮะ ก็ ถือว่าเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษนะฮะ มีทุกพิมพ์นะฮะมีทุกพิมพ์นะแต่ว่ายังหากันไม่เจอเท่าไหร่ บ้านไหนท่านใดที่มีครบทุกพิมพ์ก็ถือว่าโชคดีมากนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดเขียวๆนะเป็นเม็ดดอกน้ำเงินนะน่าจะเป็นอัญมณีนะฮะ มีคนเคยเอามาประกวด เป็นชุดเบญจนะฮะแล้วก็เอาใบหยิกทองมาให้ดูด้วย นะฮะก็ ชุดนั้นค่าทอง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะ82 83 84 85อะไรนะ ครบชุดเบญจนะฮะ ผมยังหาเป็นครบเบญจไม่ได้เลยนะ มีแต่พระสมเด็จ ยังหาไม่ได้นะ ตบ ครบชุดเบญจาก็หมายถึงมีพระรอดมีซุ้มกอมีพระกำแพง นะ ตอนนี้หยอดน้ำยาแล้วชัดเจนนะฮะชัดเจนถือว่า ถึงยุคนะฮะ ก็เช็ดตามระเบียบนะฮะ เรายังเล่าค้างนะก็ว่าพระบู่ทองคำเนี่ยถ้าใครเจอก็รีบเก็บไว้นะฮะ อันดับแรกคือพุทธคุณสูง อันดับที่สองคือเป็นวาระพิเศษจริงๆที่ท่านสร้างขึ้นมานะฮะ มีทั้งหลังกระดานหลังแบบนะหลังแบบแปลว่าหลังที่เป็นรูป พุทธา หนุมานหลังลายเถาหน้าบัน หลังใบโพ นะฮะ มีพิมพ์7ชั้นก็มี6ชั้นก็มีฐานแซมก็มีนะฮะ ก็ ใครที่สะสมไว้ครบชุดก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ส่วนมากจะเจอแต่พระหลังกระดาษกันเยอะนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะส่วนพิมพ์อื่นนี่ก็ ต้องหายากเหมือนกันนะฮะ นะก็ ใครเจอก็ต้องเก็บไว้นะฮะโอกาสหน้าผมจะเอามาลงกล้องให้ดูนะช่วงนี้ก็โพสต์ลงในเพจอยู่นะ ฮะ โพสต์อยู่ นะฮะ สรุปแล้วองค์นี้ก็ถือว่าพระที่ งดงาม นะฮะ มวลสารเยอะ สร้างในวาระพิเศษ นะฮะ มีเศษทองเยอะมากนะ ก็ น่าจะ ขุดมีคุณค่าที่จะมาสะสมแม้กระทั่งเอาขึ้นคอบูชานะฮะพระสีเขียวนี้ คนเกิดปีเถาะปีกุลใช้แล้วก็ถือว่าดี นะคนเกิดปีฉลูละกาใช้แล้วถือว่าดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือนะฮะคนเกิดปีมะโรงใช้แล้วก็ถือว่าเรื่องงาน ดีนะเพราะว่าในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกเป็นเดชกัมมะกัมมะแปลว่างานเดชแปลว่า ชื่อเสียงโด่งดังอำนาจอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนคนเกิดปีมะเสงใช้พระสีเขียว จะได้เรื่องของทรัพย์นะฮะ เรื่องของทรัพย์ คนเกิดปีชวดวอก ได้พระสีเขียวนะฮะถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือพวกทำงานเกี่ยวด้านวิชาการใช้แล้วจะดีมากนะเพราะเป็นอุตสาหวิชา นะฮะ ก็คนเกิดปี มะแม่ ใช้แล้วจะ เด่นโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำจา นะขายตรงนะฮะ ค้าขายได้ทรัพย์นะฮะ พระสีเขียวนี้ยกเว้นคนที่เกิดปีมะเมียไม่ควรจะใช้นะฮะ เพราะว่าสีเขียวที่เป็นกาลกินีของปีมะแม่ ให้ปีมะเมียนะ มะเมียนี่ทางโหราศาสตร์เป็นดาวเสาร์นะฮะส่วนสีเขียวนี่เป็นดาวพุธนะฮะ ก็ดาวพุธเป็นกาลีของดาวเสาร์นะฮะ ก็มีแค่นี้เองนะฮะส่วน ปีนักษัตริย์อื่นนี่ใช้ได้ทุกปีนักษัตริย์นะ ก็จะคุณภาพ พุทธคุณความโดดเด่นก็แตกต่างกันไปตามที่ผม ได้อธิบายไปแล้วตั้งเมื่อตะกี้นะฮะ โอเคครับ